ผมก็พรุ่งนี้นะครับผมก็ Fantastic Four ก็เข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับผมรู้สึกว่าทุกคนพลาดไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันจะมีความ
แน่น
พูดถึงครอบครัวด้วยแอคชั่นด้วย comedy ด้วยเพราะเป็นหนังเปิด phase ของมาเวลด้วย สามารถดูว่า ใครที่เคยดูก็สามารถตามได้เพราะแต่ถ้าดูมาเวลก่อนก็ดูได้
และที่สำคัญเนี่ยต้องดูที่จอยักษ์ในโรงภาพยนตร์ ยิ่งเป็นระบบ IMAX ยิ่งดีเนี่ยก็จะได้เห็นกาแล็กซัสอันเบลเลอร์แน่นอน
เนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่เจอนิดนึงครับผม
นี่ก่อนก็ได้ค่ะ
ไปเลยค่ะขอรอบนี้นะคะ
จ้า ไฟไหม้
เลยเหรอ
ใช่ ไม่ติดไฟไงใหม่จะลืมมาค่ะพี่เฟรมนะ
แล้วก็ทำขอรอบนี้นะไป
แกจะซื้อมาครับ
90มาก
ตัวพันแพ้หัวใจ
เหรอ
เป็นแกเกิดมาจากไหนก็แพ้หัวใจ
โอ้ย
เขาเกิดทาน
ไม่ทัน
ก็เอง
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไปเขากันนี่เก่าแน่
อ๋อเหรอ
ไปลูกรักเลยอ่ะ อ๋อไม่ใช่รักไหมที่ทันเพลงพี่ แม่รับ
อะไรวะเนี่ย
บ้านเดียวเลยเหรอ
ไม่ไหนดีอ่ะ
ตลาดไปเลย เขาเปลี่ยนเหรอว่า
เดี๋ยว
อ๋อนี่เป็นออนไลน์แล้ว
ไม่ใช่เป็นออนไลน์ละ แป๊บนึงแป๊บนึง
เรา